รู้หรือไม่ครั้งหนึ่ง The Punisher เคยเป็นแฟรงเกนสไตน์ เรื่องมันเริ่มจากนอร์แมนออสบอร์นต้องการกำจัด The Punisher เขาเลยส่งดาคินลูกชายของวูล์ฟเวอรีนไปจัดการ ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดบนดาดฟ้า แต่สุดท้าย Punisher ก็พ่ายแพ้ และถูกดาคินใช้กรงเล็บเฉือนร่างออกเป็นชิ้นๆ และโดนโยนลงไปในท่อระบายน้ำ เรื่องควรจบแค่นั้น แต่มอร์เบียสกับเหล่ามอนสเตอร์แห่ง Legion of Monsters ดันไปเจอชิ้นส่วนร่างของแฟรงค์เข้า พวกเขาจึงช่วยเหลือเย็บชิ้นส่วนเหล่านั้น จนแฟรงค์กลายเป็นแฟรงเกนแคสเซิลร่างกายเต็มไปด้วยรอยเย็บ แถมแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไป ในตอนแรก The Punisher ไม่พอใจที่ถูกชุบชีวิต และไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครอีก แต่เหล่ามอนสเตอร์กำลังถูกล่าโดยองค์กรลับ Hunter of Monster Special Force แฟรงค์จึงตัดสินใจอยู่แก๊ง Legion of Monster ไปก่อน ต่อมาเมื่อแฟรงค์ไล่ตามดาเคนไปถึงโตเกียว ในภารกิจค้นหามุรามาสะเบดและได้เข้าปะทะกัน การปะทะระหว่างแฟรงเกนแคสเซิลกับดาเคนเป็นไปอย่างดุเดือด และสุดท้าย Punisher ก็สามารถล้างแค้นได้สำเร็จ หลังจากจบศึกกับดาเคนแฟรงค์ไม่สามารถกลับฐานได้ แฟรงค์ได้ไปเกาะมอนสเตอร์ และได้รับความช่วยเหลือจากเอลซ่าบัตสโตนในการกลับคืนร่างมนุษย์อีกครั้ง